สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่ ขอบอ่างครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง อยู่เป็นสวนหย่อมครับมื้อนี้ผมว่างงานครับพี่น้องก็เลยมา กับหญิงหลักครับ บรรยากาศดีหลายครับอยู่ข้าง เป็นอ่างน้ำประมาณจัก โอ้ยอย่าว่าร้อยไร่แต่พี่น้องใหญ่อีหลีครับ อยู่ที่ ขอบอ่างลำชั่นเทศบาลโป่งครับพี่น้องก็สิเบิ่งบรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศดีราบรื่นครับพี่น้อง หมอลำมื้อนี้ว่างครับ ยังว่างอีกหลายมื้อนะครับช่วงปีใหม่นะครับ ผู้ใดสนสนจิตสนใจหมอลำนะครับผมทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับบรรยากาศสิให้เบิ่งแพนให้เบิ่งโอ้ยเบิ่งครับงามครับ เบิ่งครับ เป็น โอ้ยร้อยกว่าไร่หมดแล้วครับพี่น้องบรรยากาศดีหลายครับ ฝากพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์ ให้ผมนำครับ ช่องหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง บรรยากาศถือว่าดีครับสุดยอด อากาศปลอดโปร่งครับพี่น้อง ไปใส่มาใส่ก็ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าการหน้างานหัวตะเวนว่างครับพี่น้องเนาะ สุดยอดดีครับ ให้เบิ้งพุ่นละครับสระพุ่นครับโอ้ยพุ่นครับ ให้เบิ้งครับพี่น้อง นะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงน้อยๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องจังหน่อย ขออนุญาตวางไมค์ครับพี่น้อง อ๋อ บรรยากาศดีครับ ติดนิ้วมาลำไกลหน่อยนิดหน่อย มีแนวออกกำลังกายครับสำหรับหมองเล่นนะครับพี่น้อง สำหรับหมองเล่นนะครับ นี่ที่ออกกำลังกาย ถนนหนทางสวยครับพี่น้อง เบิ่งครับทางดีวิวงามครับ มีเครื่องออกกำลังกายให้ เดี๋ยวให้มาเบิ่งหญิงหลักจักหน่อยครับ หญิงหลักกำลังเล่นอิหยังหมุนๆอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เขาเรียกอะไร
อุปกรณ์บริหารเอว
อืม สวัสดีค่ะยัง อืมเป็นการแนวออกกำลังกายครับ ที่บริการเอวครับ
อยากมีเอวเหมือนคนอื่นบ้าง
อืม
อ้วน
กินเยอะครับ นี่ครับบรรยากาศดีหลายครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดครับเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์กัน บ้านเฮาตอนนี้น่าจะกำลังเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ ปิดไมค์แล้วครับพี่น้องเนาะ แผ่นกล้อง พุ่นล่ะครับเบิ่งพุ่นโอ้พื้นที่ครับเป็น ร้อยไร่ครับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นครับยามตอนเย็นคนหลาย พุ่นล่ะครับมาออกกำลังกายกันแตกบึ้มบึ้มแล้วครับ มาออกกำลังกายกันสวดสวดเลยบรรยากาศดี อยู่ที่ ช่องหมอลำไก่น้อย Channel ครับวายไปดูนู่นเนอะยิงลัก ไปเล่นนู่น นู่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวพายางมาพี่ครับ ต้นไม้ต้นไรก็สวยครับพี่น้องบรรยากาศดีหลายๆครับ มืดนิดหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับที่ออกกำลังกายที่ย่างเล่น เป็นสวนหย่อมสวนสุขภาพครับพี่น้องสุดยอดเลย โอ้
มีอุปกรณ์นวดหลังเอว
เบิ่งครับโอ้ยแพนกล้องมาให้เบิ่ง บรรยากาศดีครับพี่น้องเขานวดอะไร
นวดเอวแล้วก็นวดหลัง
เหรอ ซึ่งผมมากับยิ่งลักษณ์ครับวันนี้ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ไม่ได้ไปโรงเรียนครับวันนี้ วันหยุด ของลูกสาว บาง คลิปนะครับ ก็ติดเหลืองครับยังไม่ได้ไปแก้อยู่มีติดเหลืองอยู่อันหนึ่งครับพี่น้อง ข้ามเขาไปแก้ สร้างมันนะครับ บรรยากาศสบายๆครับพี่น้องโอ้หายากครับ ถือว่าดีเหลือเกินครับพี่น้องสุดยอดเลยบรรยากาศดีหลายซะเหลือเกิน พูดแล้วไปเบิ้งพุ่นโอ้ยครับพี่น้อง ผมอยากออกมาสี่โดนแล้วครับ บางบางมือก็ตื่น สวยครับพี่น้อง บางมือก็ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายโมงหมดแล้วครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็มีแผลทุกตลอด แต่ว่าก็สร้างมันครับบ่ใส่ใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ครับพี่น้อง ปัญหามีไว้แก้ไขนะครับ ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนะครับหมอลำไก่น้อย ที่ผู้ลางคนกำลังสู้อยู่นะครับ กำลังท้อ ต้องผ่านมันไปได้ครับพี่น้อง ผมเข้าใจครับ ต้องผ่านมันไปได้เด้อพี่น้องเด้อ หมอลำไก่น้อยเอากำลังใจสู้นะครับ ขอเป็นกำลังใจสู้ขอส่งกำลังใจให้นำ ว่าสิอยู่หม้องไหนล่ะครับมีปัญหาหมดล่ะ <laughs> ว่าสิอยู่นำวงนำหยังก็สร้างครับพี่น้องคนหลายแห่ง แห่งหลายครับปัญหาหลาย ปวดแขนครับพี่น้อง โอ้ยมืด เป็นช่วงนี้นะครับบ่มืด ตอนแสง อากาศสลืมสลือครับพี่น้อง
ไปเร็วไปเร็ว
ขอบคุณนะครับ ยิ่งรักเดี๋ยวออกกำลังกายครับพี่น้องโอ้ย ฝากการฝากงานนะครับผมสิ้นเดือนนี้ครับ สี่มื้อซ้อนครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับ คอนเสิร์ตจบแบบเท่ๆครับพี่น้อง ของหมอลำไก่น้อยครับ
พ่อปีนได้ไหมเนี่ย
ฉลองครบห้าหมื่นวิวครับพี่น้อง โอ้พี่น้องมันมาใส่เบ็ดกับมี่ครับพี่น้อง พี่น้องอากาศมันที่ฝนที่ตกนี่ครับนี่ จักว่าอันไหนแจ้งบ่แจ้งจักว่าอันไหนย้อนแสงบ่ย้อนแสง จักว่าอันไหนย้อนแสงบ่ย้อนแสงครับพี่น้อง
พ่อวันนั้นน้ำมันจะลดอ่ะ
อืมมันยังไม่ลดหรอก
มาก่อน
โอ้ ส่งมืด มึงเนี่ย
อืม
โอ้ย ส่งมืดครับพี่น้อง อยู่ในเมืองครับบรรยากาศดี หาสวนหย่อมนะครับพี่น้อง วันนี้เราหยุดนะครับเราวันหยุดวันนี้วันหยุด วันอาทิตย์นะครับ ที่ วันนี้สิบสามหรือสิบสี่ เมื่อวานนี้สิบสามอ่ะวันนี้สิบสี่มั้งมันนี้ เรียงมือวันที่ผมก็บ่ได้เบิ่งนะครับ บ่ได้หูเรียงหูล่ามเขาเลย โอ้ยจะว่าได้แจ้งบ่แจ้งครับพี่น้อง
ดูจับมันอยู่
ตอนสองอันนี้แจ้งแล้ว เข้ามาแล้วนะครับฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้น้ำครับพี่น้อง ฝากไว้ครับช่องหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ส่งคนอีสานน้ำบ้านเฮาครับพี่น้อง ฝากไว้จักช่องหนึ่งครับพี่น้องครับในช่อง YouTube หมอลำไก่น้อย Channel ครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับดูที่สวนหย่อมออกกำลังกาย ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากการฝากงานน้ำเด้อครับเด้อครับผมนะสนใจสนใจหมอลำนะครับจวดจาดฟาดบึมมันเป็นรถแห่เวทีมินิครับหรือจะเป็น อ่ารุ่นไหนมีหมดครับพี่น้องให้เบิ่งอีกจักช่วงครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้อง กินมาบ้านซอง สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรครับผมที่เขามารับชม ขอให้อยู่แดงมีดีมีแห้งมาสุขสุขคนยาเจ็บยาจนขอบคุณครับ